เกมของเราวันนี้ครับ เจ๊ครับ เตรียมอะไรมา
เกมในวันนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Race Racer Arcade ค่ะ
<laughs> อ่ะไหนๆก็ได้ไหนแล้วพวกคุณแต่งมาแล้วรอบหนึ่งพวกคุณอยากจะแต่งอีกรอบก็ตามสบายเลยอ่ะทีมงานเอาพิธีมาหน่อยดิเอามาหน่อยดิเอามา
ในตอนนี้ไม่มีใครหยุดยั้งข้าได้อีกแล้วในร่าง ultimate นี้ข้าจะทำลายโลกใบนี้ทิ้งและเอาเงินไปฟาดหน้าพระเจ้าซื้อโลกใหม่แล้วไปอยู่ที่นั่นพวกมึงตายอ่ะเออใครกันเออ